คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูผลฮานอยเมื่อวานกันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเอทออกแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็สามเก้าค่ะเพื่อนๆต้องเขียนผิดเป็นสองหกนะคะสามเก้าค่ะ ก็เราเข้าตรงหนึ่งเจ็ดตัวกลับนะคะ เราปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆเจ็ดหนึ่งค่ะ ปกตินะคะออกสามเจ็ดศูนย์แล้วก็สามหกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เข้านะคะ อันนี้เราหลุดค่ะ เราไปดูกันต่อค่ะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆ ฮานอย วี ไอ พี ออกห้าศูนย์สี่ค่ะ แล้วก็หนึ่งห้านะคะเพื่อนๆ เราเข้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนรูดสี่ก็เข้านะคะศูนย์สี่แล้วก็เราเข้าหนึ่งห้าตรงๆค่ะ สุดยอดเลยนะคะวันนี้เรามีเลขห้ากับเลขหนึ่งในตารางฮานอยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ฮานอยสูตรหนึ่งงวดประจำวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองนะคะเพื่อนๆ มีเลขหนึ่งค่ะ เลขแปดนะคะ เลขสามเลขห้า เลขสองเลขหกแล้วก็เลขสี่ค่ะเพื่อนๆ เด่นอยู่ตรงกลางเลยนะคะ คือเลขห้ากับเลขสองค่ะ มีห้าสามนะคะ ห้าหกค่ะ ห้าแปดนะคะ สองหนึ่ง สองหก ตัวสุดท้ายก็คือสองแปดนะคะ ส่วนชุดเลขกันกันเลขสี่ค่ะเพื่อนๆ กันไว้นะคะ เผื่อเลขเด่นของเราหลุดกันเลขสี่ค่ะ มีสี่หนึ่งนะคะ สี่สองค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือสี่สามนะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ เลขที่ต้อมชอบก็จะมีหนึ่งสามนะคะ หนึ่งแปดค่ะ สองห้านะคะ ตัวสุดท้ายก็คือหกสี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ วิ่งเลขห้าค่ะ รูดเลขสองเน้นๆเลยนะคะ ที่สำคัญตั้มบอกไว้ทุกคลิปนะคะเพื่อนๆว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่ชอบเลขที่ตั้มเจาะออกมาให้นะคะ สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆ สูตรในตารางฮานอยเข้าทุกงวดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ตั้มขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ